รับสมัครทหารใหม่ งานเนี่ย เฮ้ย พระราชครู ไอชาตรีศรีชนมาหรือยังวะ เดินทางมาแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วผู้เจ้าค่ะ
เฮ้ยมาเว้ย เฮ้ย อีช้อน อัน เฮ้ย เมียมึงยังไงเนี่ย
ก็เมียกูเลยกูซ้อม
ที่พายพาตายหมดนะ
เอาของมึงก่อนดีกว่าเอาให้เมียกูดูก่อน
อะไร พี่อย่ารุนแรงกับฉันนักสิ
เธอต้องพูดให้มันดีเข้าใจไหม
ฉันรู้เนี่ย
ตายก็บอกว่าเธอคนเดียว
พี่จ๋าฉันมาแล้ว
แม่ ไอ้เหี้ยคอแทบหัก นัตตี้ทำอะไรกับพี่แล้วเนี่ย ทำไมทำพี่ตกใจแล้ว
อะไรอ่ะก็เข้าเมืองไง
นัตตี้ทำพี่ตกใจเนี่ย
เดี๋ยวนี้มึงนี่ช็อก
เข้าเมืองไง
มึงแต่งตัวอะไรเนี่ย
อ้าวก็เขาบอกว่าถ้ามาอยู่ในวังหลวงจะต้องแต่งตัวเหมือนนางสนมกำนันใน
เดี๋ยวมาเอาชุดที่นี้ชุดเรามันไม่ได้
ทำไมก็นี่ชดายอด
ไม่ได้นะเดี๋ยวไปเปลี่ยนแต่ใส่นี้ก่อนไม่เป็นไร
แล้วเอาไงอ่ะ
มากับใคร
มากับพี่ชาตรี
ชาติเป็นอะไรกับเธอ
เป็น
เป็นอะไร
พี่น้องกัน
ดีมาก ถ้ามากับใคร
สีชน
ที่ชนเป็นอะไรกับเธอ
พี่ชาย
อย่างมาก
ฉันทำได้
เข้าไปด้วยกันเดินตามกัน
แล้วไหน ไป
นะข้างหลังกูเนี่ย
จ้า
มา กลับก่อน
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เจ้าไม่อยู่
ไป
เฮ้ย
ไป
เอาทำไมวะแล้ว
พาฉันมาได้ยังไงเจ้าไม่อยู่
มึงพามายังไงเจ้าไม่อยู่แล้ว
แล้ว
ไอ้เหี้ย
มาเมืองผิดเป้าพี่
เขาวันนั้นเรา9 โมงนะ
นี่มันตั้ง9 โมงแล้วเนี่ย
เออดิ
เข้าไปดูใหม่ดิ
อยู่ปะเนี่ย
หายเอ้ย มา อยู่
อยู่ไหม
เออมาสายจะตบให้ความเดี๋ยวก่อน แล้วนัดกู9 โมง
ไหน
นัดกู9 โมงที่ผายกูก็รีบตื่นตาลีตาเหลือกมานี่
นั่งไหน
นั่งข้างหลังกูเนี่ย เดชะ อี
ทำไมพี่
อีบะไลไส้มึงนั่งตรงนี้สิ
เอ้าทำไมอ่ะก็พี่บอกให้หนูนั่งหลังอ่ะ
ไม่ได้นั่งข้างบนหลังกู
โอ้
นั่งข้างๆอ่ะ
นั่งข้างๆได้
เออ เดชะสองคนประชาชนพลเก้า พระผมชัน ศรีชน มาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านแล้ว นักหรอก ที่ชาติที่แล้วมึงเป็นหมัดหมาเหรอ เกาะไม่ปล่อยเลย
พี่บอกให้นั่งข้างๆอ่ะ
ถัดไปนะ
ฮะ
ถัดไป
แล้วเขาไม่บอกอ่ะ
ไม่พูดละเอียดเชียว เดชะทรงโปรด ก็ผมฉัน ได้เดินทาง มาหา พระองค์ณในยามนี้ พระองค์ระวังล่วง โอ้เฮ
ผมอะไรอะพี่
ผมนี่เหนื่อยกระใจกับคุณจริงๆเลยเชียว
ก็พี่บอกให้หนูนั่งขัดๆอ่ะ
อ่ะถือว่านั่งถัดจากกูไปเป็นขั้นเดียวเนี่ย
โอ้โหแล้วพี่ก็ไม่ส่งมาพูดนะ
ตรงพระพูด กูไม่ได้เป็นเจ้าอีเวนทรงพระพูดอะไรล่ะ
ว้ายตายแล้วโกรธแม่ล่วง
อันนี้มึงเอาแม่มึงเข้ามาด้วยเหรอเนี่ย
ฉันรักแม่ฉันไง
อะไรนะ
แม่ฉันต้องอยู่ในใจฉันเสมอ
ไม่ผิดจริงที่ฉันมีเธอเป็นเมีย สมแล้วอะไร ยี่จะจูบปากกูอย่างเดียว พ่อกูยังแอบชอบกูแน่เลยมึงนี่นะตีหลังแต่งหน้านั่งมองกูสนสายตามึงเนี่ย
ไม่ยังไอ้โน่ไม่ได้กูก็จะเอามึงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอก่อน
จริงนะ
เดชะทรงโปรดอภัยโทษในพ้นเกล้าณวิยามนี้ข้าหม่อมฉันมาขึ้นเฝ้าพระองค์แล้วพระองค์ท่านมีอะไรจะสั่งบอกข้าหม่อมฉันมาได้เลยพระเจ้าค่ะ
ดีมาก ไอ้สีชนมาแล้วใช่ไหมวะ
เฮ้ย
ครับพี่
เอ็งตาดีๆช่วยมองทีส้นตีนใช่ไหม
ตีนะที่
เอาอีเหี้ยแล้ว
ตีเจ้า
ไม่ทักกูแล้ว
อ้าว
กูคุยกับตีนตั้งนาน
ไม่เห็นกลางคืนมึงชอบเลียตีนกูแบบเนี้ย
ใครจะไปเรียนได้จะเป็นเล็บขบ ถอยประโคมพระเจ้าค่ะ
ไอ้สีชน
จริงอ่ะ
มาแล้ว มากับใคร
ต้องฉันทำตามคำสั่งพระองค์ท่านที่บอกห้ามมีเมีย
ดีมาก
ไม่มีใครมีเมีย
มากับใครวะ
เดี๋ยวสิ แล้วห้ามคนอื่นมีเมียแล้วเนี่ยใครอ่ะ นี่พระองค์ท่านตรัสสัตย์ ห้ามคนอื่นมีเมีย
นี่ไม่ใช่เมีย
แต่ตัวเองมีเมียได้ยังไง
ไม่ใช่เมียกูเป็นแค่พระคู่มั่นแค่พระคู่มั่น
แล้ว
เออ
ชื่ออะไรนะ
สุมายา
สุมายา
องค์หญิงสุมายา
จ้ะ
นี่ยังเด็กอยู่เลยเนี่ย ไม่กลัวติดคุกเหรอ
เออ โดนหมายมั่นปั้นมือไว้แต่เด็กๆแล้วไม่ได้เต็มใจ
ไม่ได้ตั้งใจ
เออ
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
กูถามว่ามึงมากับใคร มากับใคร
น้องสาว
พาน้องสาวขึ้นเฝ้ากูบัดเดี๋ยวนี้
พี่ชอนพี่ชอนสู้ๆ
เจ้าเขาสั่งให้กูพามาขึ้นเฝ้า
โอ้ยฉันกลัว ทำไง
มาหรือยังวะ
มาแล้วจ้ะ
มาหรือยัง
มาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
มาไง ชื่ออะไร
พี่เจ้าจิกหัว
ผมท่านคนสารดิน
โอ้ยแต่แล้ว
คุยกับเขาไปดิ
กูถามว่ามึงชื่ออะไร ชื่ออะไร
พระองค์ท่านขอเวลานอกขอเวลาพี่ฉันปวดเยี่ยว
มันไม่ใช่เวลามันคุยกับเขาก่อน มันไม่ใช่เวลา
ฉันปวดเยี่ยว
ไม่ได้เฮ้ยย้อนเฮ้ยย้อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูเยี่ยวไม่ใช่หนังสงคราม
สุดยอดเชียวสุดยอดเชียว ได้ดังใจพี่อย่างนี้แหละพี่ชอบ
เหี้ยช้อนแทบโขกหัว
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันดีดซะอีตอน 5-6 ทุ่มแล้วกู
ไปไหนมาวะ
อ๋อส่งไปเยี่ยวไปค่ะ
ไปบอกเขาทำไมอะ ไปบอกเขาอย่างนั้นได้ยังไง
เฮ้ย
พวกจะดุมากสิเดี๋ยวขี้นะ
เฮ้ย ขี้ยังไงมันรีสีดวงขี้ไม่ออก
นั่งนิ่งๆตั้งสติ เฮ้ย ชื่ออะไร
ชื่
ชื่ออะไร
อชอนตะวันเพคะ
ชอนตะวันชื่อชอนตะวันใช่ไหม
เพคะ
มากับใครวะ
มากับสีชน
สีทนใส่สีทนอะไรกับมึง
เป็น
ถามว่าเป็นอะไร
ผัว
ฮะ
มึงสายตายังเขียด เมื่อกี้ยังมาดีๆอยู่เลย
ตายแล้วตายแน่
เขายังไม่สั่งมึงจะลำทำไม ท่านเท้า กราบเรียนเชิญท่านเท้าประจำที่ก่อนพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวถ้าหากมีอะไรก็บอกฉันจะคอยเรียก มึงนี่แต่งตัวเหมือนสิงห์เสวกเลยนะ เกียรติพิจิตร
เอาเลยเอาเลย
ยังไง
เอาเลย
ยังไง
ก็ฉันขอเวลาสัก2 นาทีพระเจ้าค่ะ
ยังไง
แป๊บเดียวเจ้าค่ะ
พี่จ๋าฉันขอโทษฉันตกประมาทอุ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ พี่จ๋าอย่าทำฉันเลย
อยู่บ้านนะอซอกฉอล็อก ถามเนี่ยหูน้องสาวน้องสาวมาถึงนี่บอกว่ากูเป็นใคร กูเป็นใครเป็นพวก
ผัว
หยุดแล้ว เธอจะทำแบบนี้อีกเหรอ
ฉันขอโทษ น้องสาว
เข้ามาดีๆ
มันการ์ตูนวะ
นี่เล่นได้ป่ะ
กลับพระบาท
กลับพระบาท
มาแล้วเหรอวะ
มาแล้วพี่คะ
พูดไป
เมื่อกี้มึงพูดว่าไงนะ
อ๋อ
ฮะ
หม่อมฉันชื่อชอนตะวันชื่อชอนตะวัน
เฮ้ย ชอนตะวันกูรู้แล้วมึงชื่อชอนตะวัน
เพคะ
กูถามมากับใคร
มากับสีชน
มากับสีทนแล้วไอ้สีทนเป็นอะไรกับมึง
สีชน เป็นสีชน
ฮะเป็นอะไร
เป็น
เป็นอะไร
ผัว
ตาย เขายังไม่ได้สั่งให้ลำครับ หลบไปก่อนครับ ต้องกราบขอโทษท่านด้วย
พี่จ๋า
เพชรฆาตสิงห์แสวงชัย
พี่จ๋า
พูดไม่รู้เรื่องเวรบอกว่าไง อะไรละมือคนนี้มึง พูดไป พี่หยุดแล้ว เธออย่าทำนี้กับพี่นะเดี๋ยวพี่จะขาดใจตาย พี่ฟังอย่าให้พี่ตายพี่ขอร้องเธอพูดใหม่นะ เดินธรรมดาก็ได้ อีเหี้ยเดี๋ยวรวบตูดเดี๋ยวหลับเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
พ่อเจ้า
ตามไม่ถูกแล้วเนี่ย
โอ้โหวันนี้ top form
ขยันมากเลยอ่ะ
ชื่
ยังไง
อชอนตะวันเพคะ
ฮะ ชอนตะวัน
เพคะ
กูจะถามอีกครั้งหนึ่งนะไอ้ชอนตะวันมากับใคร
มากับสีชน
มากับสีชนแล้วกูถามว่าสีชนเป็นอะไรกับมึง
สีชน ถามไอ้เหี้ยก็ดูเพคะ
ทำไมมาโยนให้พี่ล่ะ
พี่ต้องตอบ
ไอ้สีชนมาขึ้นเฝ้ากู
ขึ้นเฝ้าแล้วพระองค์ท่าน
ไอ้สีชน
ดำเนินการ
ไอ้สีชน
พระเจ้าข้า
มากับใคร
มางานชาวตะวัน
มากับชอนตะวัน
ใช่
ไอ้ชอนตะวันเป็นอะไรกับมึง
เป็นไงเนี่ย
กูถามว่าเป็นอะไร
ไม่จำเป็นเนี่ย
เป็นอะไรกับมึง
เป็นเมีย
เหี้ย
นี่พี่ต้องตายแล้วเหรอ มึงลำก่อนสิแล้วค่อยฆ่ากู
เป็นพี่น้องกันเพคะ
พี่น้องจ้ะ ตกใจพระองค์ท่านเสียงดังอ่ะพูดเบาๆหน่อยสิ
มีสติหน่อยสิพวกมึงเป็นทหารของกูเนี่ย
รู้แล้วแต่พระองค์ท่านพูดเบาๆหน่อย
นี่มันเป็นนิสัยกูเว้ย
รู้แล้วพระองค์ท่าน
แล้วไหนอะไอชาตรี
มาอยู่พระหัตถ์เบื้องซ้ายของพระองค์ท่าน
อยู่ตรงนี้พระเจ้าค่ะ
ดีมาก ไอชาตรี
พระเจ้าค่ะ
ทำไมมึงนั่งห่างกับกูจังวะ ไม้ใกล้กูดิ เดี๋ยว
พระเจ้าค่ะ
มึงไม่นั่งบนหัวกูเลยเหรอฮะ เฮ้
เฮ้ย
ย หายนี่
ผมคนซื่อครับพี่
มึงก็ฟังเขาสิเขาให้ใกล้ๆคือนั่งแค่กูพอ
เขาบอก อ๋อครับ
นี่นั่งใกล้ๆอย่างนี้
พระเจ้าค่ะ
ไอ้ชาตรี
อุ้ย ตกใจ
ฮะ
ตกใจ
ไอ้จันตกใจดีเลยมาก
มากับใครวะ
มากับนันทพรพระเจ้าค่ะ
มานันทพรเนี่ยเหรอ
พระเจ้าค่ะ
พานันทพรขึ้นเฝ้า กูมีเรื่องจะคุยกับมันหน่อย
นันทพร
ทำไมจ้า
เจ้าบอกให้พาขึ้นเฝ้า
อ้าวไม่ เจ็บ
เห็นจะหาไอ้เหี้ย
หาย มึงคนเดียวไม่เท่าไหร่เดี๋ยวจะบูโอ้โห
ไม่
ถลกถลอกขึ้นมาทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไร
มึงนี่อุ้ยเล็กไปเลยเปล่า อุ้ยหัวหน้าจ้ะ
เดี๋ยวน้องบูถลอกขึ้นมาเป็นไงบ้างเนี่ยฮะ
ช่วยฉันจะช่วยอ่ะพี่
เขาไม่ได้จมน้ำมันจะไปจูบปากมันทำไม
เจ็บไหมหนู
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเขาไม่ได้เป็นไรแต่มึงอะถอกหมดเลย
ฮะ
ถลอก
ถลอก เนี่ยขาถลอก
ถอกยังไม่ถอกเลยเส้นสองเหลืองยังไม่ขาดเลย
โอ้ยเหี้ยพูดเองพูดเส้นสองสลึงเนี่ย
ทำไมทองอะทำไมอะ
จ้า
ทองสองสลึง
ทำไมอะเป็นเส้นเรียกสองสลึงวะล่ะมึงไงคิด
คิดไม่ดีมึงเนี่ยณยามนี้สองสลึงมาขึ้นเฝ้าเราพระเจ้าค่ะ
อะไรนะพี่อ่ะ
นันทพร ชื่อนันทพรใช่ไหมเราอะ
ใช่ไหมคะนันทพรไหมคะ
นันทพรต้องมากับใครวะ
มากับพี่ชาตรีไหมคะ
มากับชาตรีแล้วไอ้ชาตรีเป็นอะไรกับมึง เป็นอะไรกับมึง
ผมฉันเป็นน้องสาวพี่ชาตรีไหมคะ
นันทพรโถ
ถูกแล้วไอ้เหี้ย
ถูกแล้วเหรอ
ถูกแล้ว อะไร
เขากำลังจะ
ลำ
พี่
ขอโทษ
พี่หนูจะถึงลำอยู่แล้ว กูก็ไม่ค่อยได้พูดที่อะไรอยู่แล้ว ไอ้สัตว์ทิ้งโหด
มึงจะมาน้อยใจอะไรอ่ะ
หนูอย่างนี้แล้วน่ะ ไอ้เหี้ยถอยแทบไม่ทัน
โอ้ ลิเกพิชา
กูไม่รู้
ไม่ต้องน้อยใจ
ทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้มีคืนถ้าพรุ่งนี้ยังไม่ได้รำเดี๋ยวมึงกลับไปคณะมึงวันที่15มึงรำคนเดียวทั้งคืนเลย
มีคืนไม่ว่า
ทำไม
อย่าให้กูเป็นผู้ชายอีกนะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยอึดอัด
นันทพร
เพคะ
เป็นน้องสาวไอ้ชาตรีนั่นเลย
ใช่ไหมคะ
เงยหน้าขึ้นให้ข้าได้ทอดพระเนตรพระพักตร์ของเจ้าหน่อยสิ
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
องค์ธิเบต เมื่อเห็นสาวบ้านป่าหน้าตาสะสวย ถูกอกถูกใจด้วยพระองค์ท่าน
มึงดูแลเจ้าหน่อยดิ
เมื่อ เฮ้ย
ไอตัวนั้นพูดได้ด้วยเหรอเนี่ย นั่นแหละ
พูดได้ เขาเป็นเมีย รองอะไรใช่ไหมเรื่องอะไร
ฮะ ผมเองอ่ะโอ้
โหพี่นี่ลงทุนนี่ซื้อไอติมวอลให้กินเลยนะ
บอกอะไรเนี่ย
ไม่พี่เขาขายไอติมใช่ไหม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับผม
เขามีไอติมมาให้กินด้วย
ไอติมมาให้กิน
พร้อมลูกโป่งด้วยนะครับผม
ลูกโป่ง
อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ไอติมกูล่ะ ติม
เป็นอะไร
ตูดหนีบเตียง
เดี๋ยวขออนุญาตเอาไว้แห้งหลังนะครับ
ตูดหนีบเตียงไม่ใช่เตียงหนีบตูด
ตูดหนีบเตียง
องค์หญิงทรงพระตูดหนีบเตียง พระองค์ท่านต้องพาองค์หญิงไปโรงพยาบาลด่วนป่านนี้ตะปูไม่เข้าแล้วเหรอนะ คงจะทรงพระเพลิน
อะไรเมื่อกี้บอกว่าไงนะ
เจ้าถามว่ากรีดทำไม องค์หญิงตอบเต็มปากเลย
ว่า
ตูดหนีบเตียง ให้ตายเลยกูเพิ่งรู้ว่าตูดคนในเมือง
แข็งขนาดหนีบเตียงได้
โอ้ มันต้องเตรียมทีมถูก
อิบหายกูจะไม่กล้าเอาหัวไปใกล้ตูดองค์หญิงจะขมิบตูด
คนที่เป็นเจ้าก็จะมีความสามารถพิเศษอย่างนี้แหละเว้ย
เอาเหรอ พระองค์องค์หญิงนี่ไม่ธรรมดาวันไหนว่างๆก็ของฉันขอดูให้องค์หญิงช่วยขมิบขวดให้ผมฉันดูหน่อย
นั่งเขาเถอะไปดิอย่าไป ให้มันหนีบ
นั่นเห็นไหม
เดี๋ยว
พระองค์ท่านทรงพูดอะไรเมื่อกี้
เมื่อเพ่งพี่
เอาเยอะเอาเยอะเอาตูดหนีบเตียงอีกเยอะ องค์หญิงไปหนีบทำไมเล่า
อันนี้เตียงหนีบตูดแล้วจ้ะ
อ้าว นึกว่าตูดหนีบเตียงเอานัตตี้หายไปไหนแล้วเงียบไปเลย
อะไร
เฮ้ยอย่าดิ้งดิอย่าเหนื่อยแล้วนะพักพี่ยังเล่นตลอดเลยนั่งข้างพี่ไว้วันนี้เองขยันเล่นดีมากเดี๋ยวพี่ให้ทิปเพิ่ม300
อะไรนักหนาเนี่ยฮะสุมายา นั่งให้มันเฉยๆได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวไล่เข้าไปข้างในเลย ทำไม หุบปากนั่งเฉยๆไปเลย
เขาเป็นอะไรกันวะเนี่ย
เขาเป็นพระคู่มั่นกันไง
เขาจะเสียงดังทำไมวะ น้องสาว
เมื่อเพ่ง
มึงลืมมีดไอ้เหี้ย
ไม่จริง ไม่จริง ไม่ยอม
บารมีท่านร้ายเหลือเหลือเกิน ท่านสามารถเอาร่างหลบส้นตีนผมได้ยังไงอะ
ล่องหน
ธรรมดาแล้ววะ
เป็นอะไรแล้วจะคู่อะไรกัด
ตูดหนีบตูด
ฮะ
ตูด
ยังไงวะเมืองแปลกๆเนี่ย
เมืองพระองค์ท่านนี่อยู่ได้จริงไหมเนี่ย
อยู่ได้
อยู่ได้นะ
อยู่ได้
บอกให้เขาสงบสงบกันหน่อยพี่เจ้าค่ะ
ได้
เมื่อเพ่งพิษ มองพัก
กระดานหนีบไข่ เมื่อกี้พี่เห็นหนูนั่งแบกกระดานเงี้ยแล้วก็เอาไข่ลงไปใช่ไหม หนูไปทำอย่างนั้นทำไมอะ
ไอ้เหี้ย
ลุกไปอย่างนั้นหรือเปล่า
เปล่า
พี่ขอโทษจริงๆเลยพี่ไม่ได้ตั้งใจ
จับน้องมึงให้ดี
เฮ้ยทุกคนเก็บไมค์เลยเจ้ากูจะร้องแล้ว
เมื่อเพ่งพิษ มองพัก ช่างน่า รัก จริงนะหล่อน เมื่อผมได้พบ นันทพรอยากเป็นคู่นอน คืนนี้ ความสวยน้องผู้ ทำให้ตาผมบอดอยากเข้าไปกอด สักที
นานเอ่ย นานทพร ในอก แม่ร้อนดังไฟ มันพูดไม่ออกจะบอกก็ไม่ได้ ภายในหัวใจ เป็นที เห็นเจ้ามอง นึกกลัว เลยหลบหลังหัว ชาตรี
อย่าไปกระตกกระตาก เดี๋ยวเจ้าเขาจับได้เราจะตายกันหมด
ต้องอึดอัดพูดไม่ออกสุดที่จะบอกอธิบาย เมื่อเจ้ามองมารู้ความหมายผมนั่งหัวใจ เต้นที จะเป็นนักเลงกินหมาก ระวังปากเอาไว้สักนิด ระวังเสียนมันเข้าไปติด มันมี พิษ นะคุณพี่ จะกินมาก้นเชียน ระวังนะเสียนมันมี
ได้ฟังคำในชาตรีมาพูดชี้ เห็นช่อง เมื่อผมได้มอง ดูน้อง แล้วก็มอง ดูพี่ มันพูดจาเป็นใน ฟังแล้วให้ปวดเสียง มันบอกกินหมาก ก้นเชียน มันมีเสียง นะคุณพี่ ถึงมีเสียง กู ก็จะเคี้ยว เพราะถือว่าเคี้ยว กูดี ไอชาตรี กูไม่แปลกใจเลยนะ
พระเจ้าค่ะ
ว่าทำไมนะน้องมึงถึงได้สวยงามแบบนี้ก็เพราะว่ามึงหล่อน้องก็เลยสวยติดมึง
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
เอาเว้ยยินดีที่รู้จักนะนันทพร
เพคะ
วันนี้นะกูมีความสุขมากที่สุด เพราะกูได้ทหารคู่พระไทยคนใหม่ ก็คือชาตรีและก็สีชน เพราะฉะนั้นกูจะขอแนะนำบุคคลสำคัญที่อยู่ภายในวังหลวงให้กับพวกมึงได้รู้จัก คนที่อยู่ภาคขวาของกูคนนี้ ให้นามว่าสุมายา เป็นคู่หมั่นของกูให้ทุกคนเงยหน้า
ถวายบังคม
มองหน้าได้
ถวายบังคมด้วยไหมคะ
ถวายบังคม ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
เฮ้ย ทำไมมึงมองงั้นวะ ทำไมมึงมองงั้น
ก็บอกท่านสั่งให้มองก็ฉันก็มองอย่างนี้ไง
มึงดูกระลิ้มกระเหลี่ย
ใครจะไปทำอย่างนั้นบ้าบอ
เฮ้ย ไอชาตรี
พระเจ้าค่ะ
กูมีเรื่องอยากจะถามอะไรมึงอย่างนึง
ถามได้ทุกเรื่องเลยพระเจ้าค่ะ
มึงว่า สุมายาสวยไหมวะ กูถามว่า มึงว่าสุมายาเนี่ยสวยไหมวะ
พูดดีๆนะ
ถ้าหากว่าใครตอบว่าไม่สวยให้กูได้ยินกูจะตัดหัวมัน
สวยที่สุดในแผ่นดินนี้เลยพระเจ้าค่ะ
<laughs> มึงก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหมวะ เฮ้ยแล้วมึงอะ ว่าสวยไหม เออกูว่าสวยแต่ว่ามึงคงจะไม่ถูกใจมากเท่าไหร่หรอก
ใช่พระองค์ฉันไม่ได้อะไรหรอกพระเจ้าค่ะ
เออ แล้ววันนี้กูมีข่าวดีจะมาบอกพวกมึงทุกคน
มีข่าวอะไรงานเข้าเพิ่มอีกคืนเหรอ
ไม่ใช่ กูจะขอสั่งให้ทหารทุกคนของกู มีเมียได้
เฮ้ย
พี่ชาตรี
ไม่ต้องดีใจไป
บอกเจ้าเขาไปนะว่าเราจะต้องอยู่ด้วยกันจริงๆแล้ว
พี่ชาย
มึงต้องดีใจกับกู
โอ้ยนี่โอ้ยนี่ไอ้มึงโอ้ยโอ้ยนี่ไอ้มึง เฮียเหนื่อยดีนะไอ้นี่ไอ้มึง
ไม่ต้องกระโตกกระตากไปไม่ต้องตื่นเต้นไป
ได้แล้ว
ดีที่พูดจริงหรือเปล่า
พูดจริงพูดจริง
มีเมียได้แล้วเหรอ
มีเมียได้เพราะว่าวันนี้กูมีความสุข
ดีเลย
ได้ทหารที่กูรักเรารู้สึกถูกชะตา
งั้น และตอนนี้เป็นทหารเนี่ย
เป็นทหารแล้วไง
รับแล้วใช่ไหม
ใช่
มีเมียได้แล้ว
มีเมียได้แล้ว
เบิกตังค์เที่ยวกะหรี่สามโคกก่อนเลย อยากไปตอนนี้กำลังปัดเลยพี่เจ้าค่ะ
ใจเย็นใจเย็นก่อน
ทำไมอ่ะ
ก็กูเพิ่งจะ บอกให้ทหารทุกคนมีเมียได้นี่ไง
แล้วไม่ไหวแล้วสิ
เย็นก่อนใจเย็นฟังก่อน
จ้ะ
เฮ้ย แล้วเมื่อกี้เนี้ยกูได้ยินนะ ว่าไอ้ชาตรีบอกว่า สุมายาสวยสวยถูกใจมึง เพราะฉะนั้น ทหารทุกคนฟังคำสั่งกู อีก7 วัน กูจะจัดพิธีงานแต่งงาน ให้กับทหารที่กูรักมากที่สุด ไอ้ชาตรี ให้แต่งงานกับสุมายา
เสด็จพี่
ส่วน น้องสาวของมึงเนี่ย
พี่ชาตรี
กูชอบว่ะ กูขอแล้วกัน กูอยากได้แต่งงานกับกู
พี่ชา หลงท่าน
พระองค์ ผมที่เบราชา ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ อะไรกัน
แกอย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ ว่าแกสองคนเป็นอะไรกันน่ะ แกหลอกคนอื่นได้ แกหลอกเสด็จพี่ได้ แต่แกหลอกคนอย่างฉันไม่ได้ และจงจำเอาไว้ แม้แต่ขาอ่อน แกก็ไม่มีวันได้เห็น
สร้างความเสียใจให้กับชาตรี
นันทพรเมียพี่
เสมือนหนึ่งพระองค์ท่านมัดมือชก
พี่ชาตรี นันทพร
นำเมียอันเป็นที่รักของเขาไปเสียแล้วครับท่านผู้ชม
พี่พาพวกฉันมาทำไม กลับบ้านได้ไหม
ไม่รู้เขาเป็นอย่างนี้อ่ะ ไม่รู้จริงอ่ะ
เสมือนสายฟ้าผ่าเปรี้ยง ลงมาที่เสียง กลางใจ นี่เจ้ามาแย่งเมียเราไม่ได้ ทำเอาหัวใจ ผมเสียเขามีแต่ขโมยรักควายแต่เจ้า มาขโมย รักเมีย
ชาตรีต้องจำยอม เสียผู้เป็นเมียให้กับพระองค์ท่าน
ไอ้ชาตรี
พี่ชาตรี
นี่อะไรเนี่ย นี่กูพามึงมาเสียเมียเลยเหรอวะ
ทำไมพี่ทำแบบนี้ นันทพรน้องสาวของฉัน พี่บ้าที่สุดเลย
หยุดพูดสักพักอีดอกทอง
ทำไมพระองค์ท่านทรงพระเกี้ยวกาดอย่างนั้นล่ะพระเจ้าค่ะ
เจ้าคงไม่รู้ ว่าตำแหน่งที่แท้จริงของเราคือใคร
อย่าบอกว่าเราไม่รู้เลยใช้คำว่าเราไม่อยากรู้ดีกว่า
ถึงเจ้าไม่อยากรู้เราก็จะบอกให้รู้ ความจริงแล้ว เราก็คือ พระแม่มิ่งเมือง พนอน้อยสร้อยดอกหมาก
นี่ท่านคือพระหน่อน้อยสร้อยดอกหมากอย่างนั้นเลย
ถูกต้อง
นี่ท่านมาในการนี้ต้องการอะไรจากข้าพเจ้า บอกให้ข้าเข้าใจหน่อยเถิด
ไอ้สีชน
รับได้เกล้า
นั่น น้องหรือ
ใช่แล้วพระเจ้า
สวยดีนี่
พระองค์ท่าน
น่ารักดีนี่
อย่านะพระองค์
มึงรักกูเสมอไหนกันวะ
รักพระองค์เสมอเกล้า
รักกูเสมอกล้าว ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ มึงจงฟังคำพูด กูจะขอมึงไปทำผัวโต
พระองค์ พระองค์ พระองค์
ทหารเป็นตุ๊ด